สวัสดีทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาแบ่งปันไอเดียแต่งตัวฟรีศูนย์ Robux ค่ะ ในธีมสีทองนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่ามีชุดไหนเนี่ยถูกใจทุกคนบ้างค่ะ โดยคลิปนี้นะคะจะมีทั้งหมด หก ชุดด้วยกันนะ ก็จะแบ่งออกเป็นชายนะคะ แล้วก็หญิงค่ะ ผสมผสมกันนะคะ โดยชุดแรกนะคะเป็นชุดนี้เลยค่ะ เป็นชุดนะคะที่มาพร้อมกับเซตสีทองค่ะ ซึ่งอันนี้เนี่ยทั้งชุดนะคะรับได้ฟรีอยู่นะ ยกเว้นทรงผมอันเดียวเลยค่ะ โดยก็จะมีหมวกนะคะ มีเขาวอลคิลี่ค่ะ มีมงกุฎนะคะ แล้วก็มีพวกแว่นตาค่ะ แล้วก็เสื้อนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ ทุกคนจะเป็นปีกค่ะ ปีกสีทองนี้นะคะเพิ่งมาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะ ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าไปใน map นะคะ เพื่อรับฟรีกันได้เลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์คลิปสอนรับของฟรีเนี่ยที่เป็นสีทองนะคะไว้ให้ใต้คลิปนี้ค่ะสำหรับอันไหนนะคะที่ยังคงรับได้อยู่นะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นเซตไอเทมทั้งหมดค่ะที่เรานะคะใช้แต่งในลุคนี้กันนะ โดยกางเกงเนี่ยเรานะคะจะไม่ได้ใส่นะจะเป็นการเปลี่ยนสีผิวค่ะ ซึ่งใครนะคะกำลังสงสัยว่าการเปลี่ยนสีผิวเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะแปะลิงก์คลิปสอนเปลี่ยนสีผิวเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ สามารถเปลี่ยนนะคะในมือถือก็ได้ด้วยค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับชุดน้องผู้หญิงนะคะ ก็จะเป็นปีกสีทองกันอีกแล้วค่ะ อันนี้นะคะเรียกว่าเป็นปีกที่เท่มากๆค่ะ บอกเลยนะคะว่าใส่กับชุดไหนที่เป็นสีทองเนี่ยก็เข้านะคะแล้วก็เหมาะมากๆค่ะ น้องผู้หญิงนะคะ ทุกคนผมเนี่ยจะเป็นผมฟรีนะคะ เป็นสีทองค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะยังคงสามารถรับได้อยู่นะ แล้วก็จะมีพวกหมวกนะคะ มีแว่นตาค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อนะคะ สีทองค่ะ ส่วนข้างหน้านะคะที่มันเป็นรูปสายฟ้าเนี่ย อันนี้ไม่สามารถรับได้แล้วนะ นอกนั้นเนี่ยสามารถรับฟรีได้ทั้งหมดเลยค่ะทั้งชุดเลยนะคะ และนี่ก็จะเป็นเซตไอเทมทั้งหมดนะคะ ที่เราเนี่ยใช้แต่งในลุคนี้กันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นในส่วนของเซตของน้องผู้ชายค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นสิงโตค่ะ ซึ่งเขาจะเป็นหัวสิงโตนะคะ เป็นของฟรีค่ะ แล้วก็จะมีกระเป๋านะคะ อยู่ที่ด้านหลังด้วยนะ โดยกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นกระเป๋าใส่รองเท้าค่ะ แล้วก็จะมีปีกค่ะ อันนี้นะคะเท่มากๆเลยค่ะ ยังคงสามารถรับฟรีได้อยู่นะคะสำหรับ สาม ชิ้นนี้ค่ะ ส่วนตรงไหล่นะคะทุกคนที่เป็นของฟรีสีทองเนี่ยมันจะเป็นดิจิตอลค่ะ อันนี้นะคะเป็นของฟรีจำกัดเวลาค่ะ ไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์คลิปสอนรับของฟรีเนี่ยที่เป็นหัวสิงโตนะคะ แล้วก็ปีกฟรีเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นเซตของฟรีนะคะ ที่เราใช้แต่งในลุคนี้กันนะคะ ก็จะมีทั้งหมดนี้เลยค่ะสำหรับเสื้อผ้านะคะ เราจะไม่ได้ใส่นะ จะเป็นการเปลี่ยนสีผิวเอาค่ะ ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับเซตนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของน้องผู้หญิงนะ หมวกนะคะยังคงสามารถรับได้อยู่ค่ะ เป็นหมวกฟรีนะคะ ส่วนแว่นตาเนี่ยเป็นของมาใหม่ค่ะทุกคน เป็นของฟรีนะคะ ที่เราเนี่ยได้ทำคลิปสอนลงไปนะคะ ไม่นานมานี้เองค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์คลิปสอนรับของฟรีแว่นตาเนี่ยไว้ให้ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ของฟรีอื่นๆนะคะที่เป็นทรงผมฟรีเนี่ย อันนี้เป็นของฟรี Limited ยู จี ซี นะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยหมดไปแล้วนะคะ ทุกคนไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนะคะ ส่วนสำหรับตรงหัวนะคะ แล้วก็ตรงปีกเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นของฟรีนะคะ ที่เคยให้มีรับมานานแล้วค่ะ ก็จะไม่สามารถรับได้แล้วนะคะ ส่วนของเสื้อนะคะทุกคนที่เป็นเสื้อสีทองเนี่ย อันนี้ยังคงสามารถรับได้อยู่ค่ะ จะเป็นเซตสีทองนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแต่งตัวนะคะที่เราใช้แต่งลุคนี้กันค่ะ ซึ่งก็จะมีหมวกนะคะ มีแว่นตาแล้วก็เป็นเสื้อสีทองค่ะ ที่ยังคงสามารถรับได้อยู่นะคะ ต่อมาค่ะทุกคนอันนี้นะคะ บอกเลยว่าเท่มากๆค่ะสำหรับชุดที่ห้านี้นะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีเป็นกาน้ำชานะคะทุกคนคล้ายๆกับว่าเป็นกาชากาแฟหรืออะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งเขานะคะก็จะมีเอฟเฟกต์ควันด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยบอกเลยนะคะว่าเท่มากๆค่ะ พอมาใส่กับเซตสีทองนะคะ ก็คือเท่ไม่ไหวเลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ ซึ่งของฟรีที่เราใช้ในการแต่งลุคนี้ทุกคนตรงมงกุฎเนี่ยอันนี้นะคะ เป็นของฟรีที่มีมานานแล้วนะคะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือนก่อนค่ะ ไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนะคะ รวมถึงน้ำชาเนี่ยการน้ำชาที่อยู่บนหัวนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นของฟรีเก่านะคะ ที่เราเนี่ยเคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะ แต่ว่าในตอนนี้เนี่ยไม่สามารถรับฟรีได้แล้วนะคะส่วนสำหรับของนะคะที่ยังคงสามารถรับฟรีได้อยู่เนี่ยในเซตนี้นะคะ จะมีเป็นหน้าตาค่ะ ทรงผมนะคะ ปีกค่ะ เสื้อนะคะ แล้วก็สร้อยคอค่ะที่เป็นสีทองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเซตไอเทมทั้งหมดนะคะที่เราใช้ในการแต่งลุคนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเท่มากๆนะคะสำหรับคนที่มีกาน้ำชาค่ะ สามารถเอาไปลองแต่งกันได้นะคะ แล้วก็ต่อมาค่ะทุกคนสำหรับชุดสุดท้ายนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของน้องผู้หญิงค่ะ ซึ่งการแต่งตัวนะคะจะเหมือนกับน้องผู้ชายเลยนะ แต่ว่าจะเปลี่ยนทรงผมค่ะ ซึ่งเรานะคะจะใช้ทรงผมเนี่ยเป็นสีทองนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยยังคงสามารถรับได้อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะแปะลิงก์คลิปสอนรับของฟรีเนี่ยทั้งหมดนะคะที่ยังคงสามารถรับได้อยู่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทรงผมนะคะ หรือว่าเซตสีทองเนี่ยเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์คลิปสอนรับนะคะไว้ใต้คลิปนี้ค่ะ สามารถไปกดดูนะคะ แล้วก็ไปรับของฟรีกันได้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ทุกคนก็มีไอเดียการแต่งตัวฟรีในเซตสีทองนะคะ เป็นธีมสีทองเนี่ยมาฝากทุกคนเพียงเท่านี้ค่ะ ใครชอบชุดไหนนะคะ สามารถเอาไปลองแต่งกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ต้องขอตัวไปก่อนนะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะ